สวัสดีค่ะ ก่อนนอนนะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องมาดูว่าวันนี้เรา productive ไปได้กี่อย่างเนาะ นี่เลย แล้วก็หลังจากกลับมานะคะ เราก็ได้แวะ B2S ค่ะ แล้วก็เราได้ไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเราซื้อหนังสือเล่มไหนกันมา นี่ วันนี้เราก็ไป B2S ใช่ไหมคะ ซึ่งเราได้ซื้อหนังสือเล่มนี้มา ก็คือจิตวิทยาว่าด้วยเงินนะคะ ก็เรารู้สึกว่า ปัจจุบันนะคะเราใช้จ่าย ได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยศึกษาพวกการเงินมานะคะ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะอัดคลิปให้ฟังเนาะ ซึ่งจากที่เรารีวิวมาหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือเป็น best seller นะคะ ที่น่าอ่าน เราก็อยากรู้ว่า หนังสือเล่มนี้นะคะ มีดียังไง เดี๋ยวอ่านจบแล้วเราก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ นี่ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ได้ซื้อนี่ Post-it นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เทปนะคะ เทปกาวสองหน้าใช่นะคะ ก็ กะว่าจะเอามาแปะ Post-it ที่เราดีไซน์เองนะคะ ก็คือเป็นน้อง bunnybob กับ Barbie Bear ค่ะ สุดท้ายก็ เดินผ่านต้นกุหลาบที่บ้านนะคะ ก็เลยตัดน้องมาใส่แจกัน จริงๆแจกันนี้ก็ไม่ใช่อะไรเนาะ ก็คือเป็นขวดน้ำดีๆนี่เองนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละภาพเนาะเราอยากตกแต่งยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือการเขียน planner มันทำให้เรารู้สึกแบบ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้รู้ว่าเราชอบอะไรนะคะ เราไม่ชอบอะไร เรารู้สึกยังไงนะคะ มันทำให้เราสามารถจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นมากจริงๆ ถ้าใครไม่เคยเขียนนะคะ เราแนะนำให้ลองเขียนดูนะคะ อาจจะเริ่มจากง่ายๆ เช่น list to do นะคะ ว่ามีสิ่งไหนที่เราต้องทำบ้างนะคะ ซึ่งเรามั่นใจเลยว่าการทำแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย productive มากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะคะ จะได้รู้ด้วยว่าเราจะต้องทำอะไรตอนไหนนะคะ เราก็จะทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จได้เร็วมากขึ้นด้วยค่ะ นี่ ส่วนอันนี้ก็คือน้อง กุหลาบนะคะ ซึ่ง จริงๆบ้านเรามีกุหลาบอยู่หลายต้นเนาะ ถามว่า น้องเอาใจยากไหม น้องเอาใจยากมาก ถึงมากที่สุดก็สู่ขิตไปหลายต้นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้องแองเจิล โรแมนติก้าค่ะ คุณน้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าอองตัวเน็ตค่ะ คุณนายอองตัวเน็ต ขอเป็นการพิมพ์แล้วกันเนาะ เพราะว่าลายมือสวยๆ แต่จริงๆลายมือก็ไม่ใช่ปัญหาในการทำ planner ให้น่ารักนะคะ จริงๆมันก็จะมี เขาเรียกว่า ตัวอักษรนะคะ ฟอนต์เนาะ ที่ น่ารักน่ารักหลายๆ หลายๆเจ้านะคะ เพื่อนๆก็สามารถโหลดมาใช้ได้ แล้วก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีก็ดูกันดีๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะน่าจะเห็นไกลๆ คือน้องคนนี้สีแดง มันไม่เชิงสีแดงหรอก มันเป็นสีชมพู ซึ่งในบ้านเราส่วนใหญ่เป็นกุหลาบสีชมพูค่ะ เนาะ น้องนี้มีชื่อว่า With Heart and Soul ชื่อเพราะมาก นี่ น้อง With Heart and Soul ค่ะ ความสุขของการทำ Planner ในทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Planner ที่แบบเราทำไว้ตั้งแต่ปี 2023 ค่ะ ปี 2024 ก็ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งมี 2 ตัวการ์ตูนด้วยกันนี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในหน้านี้เนี่ยนะคะ มีน้อง 2 ตัวเนาะ แนะนำก่อนละกันเนาะ คุณน้องคนนี้มีชื่อว่าน้องบับบี้แบร์ค่ะ ส่วนน้องคนนี้ชื่อบันนี่บ๊อบค่ะ ซึ่ง Planner ปี 2024 นี้นะคะ ก็มีด้วยกันทั้ง 2 แบบเลย ถ้าใครเห็นน้องแล้วน้องหน้าตาน่ารักโดนใจนะคะ ฝากน้องเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถไปสนับสนุน Planner ของ Bprosper ได้นะคะ ในเพจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างเนาะ นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแบบกรุบ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ความรู้สึกวันนี้ก็คือแฮปปี้มีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบาย